โอเคไปดูอีกเรื่องคุณผู้ชมครับกรณีของหนุ่มร้องนะฮะบอกไปถูกเจ้าถิ่นเนี่ยยกพวกบุกบ้านนะครับแล้วก็ทำร้ายร่างกายเดี๋ยวลองไปดูเรื่องราวเหล่านี้หน่อยคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะเขาร้องมาที่เพจของโหนกระแสคุณผู้ชมครับหลังจากที่ครอบครัวของเขานั้นไปถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะฮะประจำซอยยกพวกและบุกเข้าไปถึงในบ้านนะครับไปทำร้ายคนในบ้านนะเด็กก็มีคนแก่นี่ก็จมูกหักนะครับสาเหตุมาจากเข้าใจผิดคิดว่ามีการตะโกนให้ของลับใส่กัน เนี่ยฮะ นี่คือหน้าบ้านของผู้บาดเจ็บนะครับ คือตะโกนด่าเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ คือเรื่องราวเหล่านี้คุณผู้ชมครับทางครอบครัวของผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาส่งมาร้องขอความเป็นธรรมนะครับกับเพจรายการโหนกระแสนะครับโดยมีการระบุข้อความบอกว่าโดนรุมทำร้ายร่างกายและบุกเข้าไปต่อยกระทืบถึงในบ้าน พ่อของผมเนี่ยโดนต่อยจนกระทั่งตาเนี่ยปิดจมูกนี่หักแล้วก็โดนเอาเงินที่มีติดตัวไปด้วยนะฮะ 2,000 บาท ส่วนลูกชายของผมอายุ 12 ปีโดนเตะนะฮะจนกระทั่งกระเด็นอัดกับรถแขนเกือบหัก บ้านโดนทุบฝาผนังเข้าของแตกกระจายพระสะสมของผมมูลค่า 150,000 กว่าบาทโดนเอาไปด้วยไปแจ้งตำรวจแล้วแต่เรื่องก็เงียบ เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้นะฮะทางทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุครับไปพูดคุยกับชายคนนี้นะครับชายคนนี้ก็ชื่อว่าศาสตราคุณผู้ชมครับซึ่งศาสตราเนี่ยนะฮะอายุ 42 ปีครับ โดยศาสตราเนี่ยเล่าให้ฟังฮะบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุคือ 14 เมษายนประมาณ 6 โมงเย็นตัวผมเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำแข็งบริเวณท้ายซอยซึ่งจะต้องขี่ผ่านกลุ่มคู่กรณีที่กำลังนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ จู่ๆกลุ่มคู่กรณีตะโกนเรียกบอกให้ศาสตราเนี่ยจอดรถ ผมก็จอดแล้วก็ถามว่ามีปัญหาอะไรเหรอถึงเรียกให้จอด หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนั้นก็เดินปรี่แล้วเข้ามาตบผม ศาสตราก็ยืนงงเป็นไก่ตาแตกพยายามเดินถอยหนีนะฮะแล้วก็พยายามปกป้องตัวเองโดยการควักมีดคัตเตอร์ออกมา ซึ่งคัตเตอร์เนี่ยนะเขาบอกว่าเขาพกติดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้อยู่แล้วพยายามข่มขู่คู่กรณีเหมือนกันบอกว่าอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะฟันนะหลังจากนั้นกลุ่มคู่กรณีไม่กลัวครับใช้ขวดปาหัวเขาแล้วก็พยายามวิ่งไล่กระทืบเขาจนเขาต้องวิ่งหนีกลับบ้านนะครับ อ่ะลองดูภาพนี้นะฮะ นี่คือตอนที่ศาสตราเห็นไหมฮะเสื้อสีแดงๆส้มๆนั่นนะคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ ศาสตราถอยแล้วนะครับศาสตราถอยแล้ว แล้วทางกลุ่มคู่กรณีนะฮะก็เดินลุกมานะครับ
ค่ะ
พยายามเดินไล่กวดมาอย่างเงี้ยนะฮะศาสตราก็พยายามหนีนะครับทั้งที่มือพิคัตเตอร์แต่ไปก่อนนะฮะ
ก็วิ่งอะค่ะ
แล้วก็เนี่ยฮะหยิบของไล่ปาหัวกันเนี่ยนะครับ
นี่
นี่แหละครับนี่คือเป็นจุดที่ศาสตราเขาเล่าให้ฟังนะว่าขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อของแล้วก็โดนกลุ่มคู่กรณีเนี่ยบอกให้จอดนะฮะ เนี่ยครับหลังจากนั้นศาสตรานะครับวิ่งหนีกลับไปที่บ้านครับ ปรากฏกลุ่มคู่กรณีเกือบ10 คนวิ่งตามไปนะฮะจนกระทั่งไปถึงบ้าน แล้วก็บุกเข้าไปในบ้านไปทำร้ายร่างกายศาสตราแล้วก็บอกว่า ให้ลูก2 คนของศาสตราเนี่ยนะฮะไปหลบซะก่อนคือศาสตราบอกไง
ค่ะ
ศาสตราบอกเฮ้ยลูกไปหลบก่อนลูกคือลูกของศาสตรามี2 คนนะฮะคนหนึ่งอายุ14อีกคนหนึ่งเนี่ยอายุ12 ปีคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะฮะพอไปหลบในบ้านแล้วก็แอบถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับลูกชายคนเล็กฮะอายุ12 ปีพยายามยกมือไหว้ขอร้องบอกให้หยุดเถอะอย่ามาทำอะไรพ่อผมเลย แต่คู่กรณีไม่ยอมหยุดหนำซ้ำยังเตะลูกชายของศาสตราจนกระทั่งกระเด็นด้วย อันนี้คือศาสตราเล่าให้ฟังนะ จากนั้นไม่นานครับคุณผู้ชมครับนายธนูเป็นพ่อของศาสตราอีกที เป็นปู่ของเด็กๆนะฮะนายธนูเนี่ยอายุ60 ปีแล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาถึงบ้านพอดีก็เลยตะโกนถามบอกเฮ้ยมีเรื่องอะไรกัน กลุ่มคู่กรณีหันไปเห็นว่าพ่อของศาสตรากลับมาก็เลยหันไปกระทืบพ่อของศาสตราครับด้วยการใช้หินเนี่ยทุบไปที่หน้าจนกระทั่งดั้งจมูกของพ่อศาสตราเขาหัก แล้วพ่อเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็โดนเตะซ้ำ นายศาสตราเนี่ยยังบอกอีกว่าตัวเองกับกลุ่มคู่กรณีรู้จักกันเพราะอยู่ในซอยเดียวกันมานานยืนยันนะว่าไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันมาก่อนเลยนอกจากเจ็บตัวแล้วเนี่ยยังมีทรัพย์สินถูกขโมยไปด้วยมีหลวงพ่อเงินเลี่ยมทอง1 องค์มูลค่า 3,000 บาท 4,000 บาทประมาณนั้นนะฮะกระเป๋าใส่เงินของพ่อมีเงินอยู่ 2,000 บาทชุดพระเครื่องที่ตัวเองสะสมไว้ รวมถึง บ้านได้รับความเสียหายตีๆรวมๆกันแล้วก็ 150,000 ศาสตรายังบอกด้วยว่าสิ่งที่กังวลก็คือเรื่องของความปลอดภัยของครอบครัวเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับเพราะหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุพูดจาไว้นะบอกว่ากูเนี่ยเป็นลูกน้องของตำรวจภูธรภาค 7นะฮะลองฟังดูครับ
ผมขี่รถไปซื้อน้ำแข็งครับผมเขาเรียกผมจอดแต่เขาเมามาเขาถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมบอกผมไม่มีอะไรหรอกครับอีกคนนึงเอาขวดฟาดผมแล้วตบผม
ครับ พี่ไม่ได้พูดคำหยาบหรือด่าอะไรเขาก่อน
ไม่เคยด่าเขามาเป็น10เลยวิ่งกูเขามาผมก็วิ่งกับหนีตายมาแบบ
แล้วที่ว่าโดนขวดนี้โดนตรงไหนพี่
อยู่กลางซอยแล้วก็มาโดนในบ้านเนี่ยหินทุบเนี่ยผมว่าผมเห็นแล้วเขา
ไอตอน
ไม่มีเจตนาที่จะมาดีแน่สักพักเขาถีบประตูเข้ามาเลยก็ตีผมตรงเนี้ยผมทุบตรงนี้แล้วผมก็การลูกผมก็ยกมือไหว้ก็เตะลูกผมต่อยเอาคัดพ่อล่วงไปเลยต่อยดั้งไปอีกกระเป๋าพ่อหลุดข้างนอกโยนกระเป๋าเข้ามาตังค์ไม่มีสักบาทเลยพี่เขาบอกว่าทะเลาะวิวาทธรรมดาแล้วคุณตายหรือยังเขาพูดอย่างเงี้ยตำรวจร้อยเวรขนเสื้อเทาในรูปนี่เลยเขาบอกว่ากูลูกน้องภาค7นะเนี่ยลูกสาวผมได้ยินหมดหน้าบ้านเนี่ยคิดว่าโอ้มันไม่ธรรมดาแล้วขนาดในโรงพักก็ยังบุกมาทำร้ายได้อะแล้วพี่คิดดูดิว่าผมจะปลอดภัยไหม
ตำรวจพูดเขาพูดว่า
ขณะที่นายธนูพ่อของศาสตราก็บอกว่าไอ้กรณีที่กลุ่มคนร้ายมาทำร้ายร่างกายเขานั้นเนี่ยนะฮะตนเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่จมูกนะจมูกเนี่ยหักโหนกแก้มเนี่ยแตกต้องได้รับการผ่าตัดนะครับโดยนายธนูเนี่ยบอกว่าไม่ทราบมาก่อนลูกชายเนี่ยไปมีเรื่องกับใครมาก่อนนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่ามันอุกอาจมากเหลือเกินบุกมาทำร้ายร่างกายถึงในบ้านซึ่งตอนนี้ตนเองกลัวความไม่ปลอดภัยมากนะครับเอาฟังเสียงคุณธนูพ่อของศาสตราหน่อยนะ
ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ย
อะไรเลย อยู่ๆเดินกลับเข้ามาเปิดประตูบ้านเขาซัด
ครับ ครับครับล่วงไปวูบไปครับแบบมันนี่ทั้งลูกนี่ก็กระชากเข้ามาเนี่ยกระชากเข้ามาอีกหน่อยเนี่ยหลานก็โดนในตัวเล็กเนี่ยเขาพูดบอกมึงไปเถอะแค่ยังไงกูก็ไม่กลัวแค่เสียค่าปรับกูลูกน้องตำรวจได้ยินหมดนะครับผม
ครับ
รู้จักชื่อเขานะแต่ผมไม่คุ้นเคยเขาหรอกผมกลัวมากเลยครับจะออกไปไหนก็ลำบาก
เขาขู่ด้วยเหรอครับไม่ให้
ครับเขาบอกถ้ามึงกูออกมาเนี่ยมึงเจอกูไม่ทำกินอะไรกูจะนั่นมันนะแกกูเจออย่างเงี้ยแล้วผม
คือมันขู่ไว้อย่างนั้นเลย
ครับผมก็ไม่ลำบากสบายใจเลยเนี่ย
ทีนี้เพื่อความเป็นธรรมคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะฮะก็ลงพื้นที่คุณผู้ชมครับไปดูบริเวณที่กลุ่มผู้ก่อเหตุตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่นะฮะซึ่งเป็นบริเวณสี่แยกนะครับห่างจากบ้านของศาสตราไป300 เมตรซึ่งลักษณะเนี่ยเป็นเหมือนกับศาลาแล้วก็มีพวกวินพี่มอไซค์รับจ้างเนี่ยเขาจอดอยู่นะฮะ จากการสอบถามแม่ค้าขายก๋วยจั๊บที่อยู่บริเวณใกล้ๆกันเขาบอกอย่างนี้ฮะบอกว่าตนเองนั้นอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นนะฮะ ซึ่งสิ่งที่กลุ่มผู้บาดเจ็บบอกมาคือฝั่งศาสตราบอกมาเนี่ยมันเป็นหนังคนละม้วนเลยนะ แม่ค้าบอกแบบนี้ฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายธนูซึ่งเป็นพ่อของศาสตราเนี่ย ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมาก่อน นะฮะซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุเขานั่งกันอยู่ แล้วปรากฏว่ามีการมองหน้าเหมือนจะหาเรื่อง แล้วปรากฏว่าทางฝั่งของนายธนู ซึ่งเป็นพ่อของนายศาสตราเนี่ยแหละเป็นคนตะโกนไปถามมาก่อนบอกว่ามึงให้ของลับกูเหรอ
อืม
ทั้งที่กลุ่มนั้นเขาไม่ได้พูดอะไรเลย
ค่ะก็นั่งรออยู่ที่วินเฉยๆนั่งอยู่ที่ศาลา
เขา นั่งเฉยๆปรากฏว่าทางฝั่งของกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาก็งงไง
อืม
เอ้า แล้วอยู่ดีๆมาถามมาด่าเขาทำไมนี่คือพ่อก่อนนะคือนายธนูนะซึ่งแม่ค้าขายก๋วยจั๊บเขายืนยันนะครับบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้มีการตะโกนหาเรื่องอะไรนายธนูเลยแต่เหมือนนายธนูเนี่ยเข้าใจผิดไปเอง จากนั้นธนูโทรศัพท์ไปหาศาสตราซึ่งเป็นลูกชายบอกเฮ้ยมาหาพ่อหน่อยดิ พ่อมีเรื่องเว้ยเนี่ยลักษณะประมาณแบบนั้นคุณผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับบอกว่าข้อมูลของแม่ค้าก๋วยจั๊บก็ไปสอดคล้องกับภาพของกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวก็ได้มาเหมือนกันซึ่งจังหวะแรกที่จะเห็นคุณผู้ชมครับลองดูนะฮะ จะมีเนี่ยครับ นี่ฮะอันนี้แรกนะนี่นะขี่วินไปนี่คนนี้เนี่ยก็คือนายธนู
พ่อของศาสตรา
พ่อของศาสตราแล้วขี่มาแล้วจอดตรงนี้ แล้วเหมือนกับพอหลุดกล้องไปมันเหมือนมีการตะโกน ด่าทอกัน
ตะโกนว่าให้ของลับกูเหรอ
พ่อของศาสตราเนี่ยบอกว่าเอ้ยให้ของลับกูเหรอกลุ่มผู้ก่อเหตุก็งงๆอยู่
ค่ะ
หลังจากนั้นตัวธนูโทรไปหาศาสตราซึ่งเป็นลูกแล้วมาแล้วครับ
อืม
มาแล้วฮะ มาแล้วครับนี่ฮะ แล้วก็จอด พอจอดเสร็จปุ๊บก็มีการด่าทอกันต่อ ลักษณะว่าเอามึงหาเรื่องพ่อกูเหรอ เนี่ยนะฮะ ทางฝั่งกลุ่มคู่กรณีก็บอกเฮ้ย ไปหาเรื่องอะไรไม่เคยพูดเลยมีแต่พ่อมึงมาด่ากู
ค่ะ
เนี่ย
แล้วสาตาก็ควักคัตเตอร์ขึ้นมา แต่สาตาบอกว่าเขาควักขึ้นมาเพื่อจะขู่เพื่อป้องกันตัว
เนี่ยครับ จากนั้นเนี่ยประมาณ2 นาทีนะฮะ ศาสตรามาถึงเลยนะหลังจากพ่อโทรไปนะตามภาพที่เห็นเลยนะครับเอาลองฟังเสียงคนเห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
ตามภาพที่เห็น
คือไม่ได้ด่าแม้แต่แอะเดียว
อ่า
ลุงเขาก็ขับชะลอชะลอเหมือนมองหน้าเหมือนจะหาเรื่องแล้วพอเขาขี่ไปตรงนู้นเขาก็โทรหาลูกเขาเขาก็มาถึงเขาจอดรถเฮ้ยใครให้พ่อกูวะไม่มีสักคำหนึ่งพี่ปินเดินเข้าไปก็คือคุยกันแป๊บหนึ่งแล้วพี่เล่มก็ชักมีดขึ้นมาทางเนี้ยเขาก็กลัวดีนึกว่าจะแทงเขาเขาก็ป้องกันตัวคือไล่ไปถูกไหมยังไม่ได้ต่อยยังไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยถอยไปแล้วก็ด่าด่าแล้วก็ท้าทายเข้าไปในบ้านอะด่าพ่อด่าแม่เขาว่าเขาก็เห็นกันทั้งซอยเขาก็มายืนออกันเต็มเลยนะพี่
ไม่ว่าอะไร ก็ไม่มีใครตะโกนอะไร เนี่ยเหรอ เขามีเรื่องอะไรกันมานานแล้วเหรอ
ไม่มีคือตอนเช้าอ่ะก็คือเขายังทัก
ก็ยังคุยกันดีๆอยู่
มันไม่มีอะไรอ่ะถ้าทางพวกพี่ปินเขามีอะไรจริงเขาต้องพกอาวุธถูกไหมเนี่ยคนยังรักทั้งซอยเลยเพราะว่าเขาเป็นคนถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรทุกอย่าง
ความคืบหน้าเป็นไงพี่หมวย
ล่าสุดนะคะตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้3คนค่ะก็คือโอ๊ค ปริ้นแล้วก็ปาล์มเบื้องต้นดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายและบุกรุกเคหสถานผู้ต้องหาทั้ง3คนได้รับการประกันตัวในชั้นศาลนะคะวงเงินคนละ 80,000 บาทตำรวจยืนยันว่าคดีนี้ทำคดีตรงไปตรงมายืนยันว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นพวกกับตำรวจ ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุ หากจะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้เสียหายตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้นะคะทีมข่าวของเราเองก็พยายามติดต่อไปที่กลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยเขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้ข้อมูลแล้วเพราะว่าเรื่องที่ผู้บาดเจ็บพูดไปมันไม่เป็นความจริงคนในซอยเขารู้กันดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็รู้ว่าสองพ่อลูกนี้เป็นยังไง
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าครอบครัวนี้เป็นยังไงเลย
ใช่
เนี่ยนะฮะแล้วก็ล่าสุดในระหว่างที่เราอ่านข่าวนะครับก็มีชายคนหนึ่งส่งข้อความเข้ามาในแฟนเพจนะครับของทางเที่ยงวันทันเหตุการณ์หรือ3 plus News นะฮะชื่อคุณอนุชาเขาบอกแล้วครูครับ หมายถึงผมนะ
ค่ะ
ครูครับไอ้ศาสตราที่เป็นเจ้าทุกข์หนังคนละม้วนนะครับไอ้ศาสตราชอบหาเรื่องคนในซอยแล้วแจ้งความเอาเงินเพื่อหยุดดำเนินคดีหนังคนละม้วนตรงที่ไอ้ศาสตรามันตอแหล พ่อมันไปหาเรื่องเขาก่อนครับครู นี่ ส่งเข้ามานี่เลย
ค่ะ
นี่ส่งมาอย่างนี้นะ
หนังคนละม้วนจริงๆค่ะ
ก็นี่ไง ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันเนี่ย อ้าว